สบายดีนักเรียนนักศึกษาเพื่อนเอฟซีและผู้สนใจไฟเรียนภาษาอังกฤษทุกทุกานมอนีเพจนิวิเชนออนไลน์จะพาพวกท่านไปรเรียนบทสนทนาภาษาอังกฤษ English c o n v e r s a t ซ o n เชิรพวกท่านเข้าสู่บทเรียนได้เลย Welcome to Conversation 38 Read and Practice อ่านและฝึกแอบ Number ร how many days are there in a week how many days are there in a week อาทิตหนึ่งมีจักวัน B. there are seven days in a week there are seven days in a week อาทิตหนึ่งมีเจ็ดวัน A. what are t h e r e วัตช์อยู่ที่พวกมันมีวันยังเดะบีเดอร์มันเดะทิวส์เดะเวสเดะทุสเดะฟรายเดะเซตเดะและซันเดะเดอร์มันเดะทิวส์เดะเวสเดะทุสเดะฟรายเดะเซตเดะและซันเดะได้แก่มันเดะ วันจัน Tuesday, วันคาน Wednesday, วันพุธ Thursday, วันพฤหัส Friday, วันศุกร์ Saturday, วันเสาร์ and Sunday และเมื่อวันอาทิตย์ Number two A How many months are there in a year? How many months are there in a year? ปีหนึ่งมีกักเดือน b there are 12 months in a year there are twelve months in a year ปีหนึ่งมี12เดือน a what are they what are they พวกมันมีเดือนอย่างใด b they are January February March ด t d ดด d ด b they are January February and March etc. ไ mm ด้กเดือนมังกรเดือนมีนาและเดือนมีสาอื่นๆอีก